สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ ที่เข้ามาติดตามชมคลิปนี้ต้อนรับเข้าสู่ STYLEMAI Channel ครับ คลิปนี้เราพาทุกคนนั้นมาตลาดรถไฟรัชดานะฮะใหม่ก็ดูในเพจมาเนาะว่าเขาจะมีการปิดชั่วคราวนะฮะ ก็เลยได้เดินทางมาถึงที่สถานที่จริงเลยนะฮะ ปรากฏว่าตอนนี้เนี่ยบางร้านนะฮะก็ได้มีการรื้อถอนออกไปแล้วด้วย แล้วก็บางร้านนะฮะที่เขามีการทำเป็นโครงสร้างเหมือนจะมีประกาศให้รื้อออกนะครับ ตอนนี้เนี่ยใหม่ก็เดินมาอยู่ตรงซอยที่เมื่อก่อนตรงนี้เนี่ยจะเป็นก๋วยเตี๋ยวที่เป็นชามใหญ่ๆนะฮะก็ รื้อออกไปหมดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปเดินดูกันนะครับ ว่าบรรยากาศที่ทุกคนนั้นเคยมาเดินเล่นที่ตลาดรถไฟรัชดาตอนนี้เนี่ยสภาพเป็นยังไงบ้างครับ ก็เป็นที่น่าเสียดายนะครับ ที่ครั้งหนึ่งเราได้มา เดินเล่นมาเดินช้อปปิ้งมาพักผ่อนหย่อนใจหรือว่ามานัดรวมตัวกับเพื่อนนะครับ เพื่อที่จะมาสังสรรค์ปาร์ตี้กันที่นี่นะครับ แต่ว่าบางที ตอนนี้ก็อาจจะเป็นอดีตไปแล้วนะครับ ก็จากระลอกแรกนะครับ ก็ยังมีการเปิดให้ทำการอยู่นะครับ คนก็มาน้อยเนาะเพราะว่าที่นี่ส่วนใหญ่เนี่ยคนจีนเมื่อก่อนก็จะมาลงทัวร์กันที่นี่นะครับเป็นจำนวนมากเลยคือเดินนี่แบบ แออัดมาก ตอนแรกเนี่ยก็เหมือนเป็นการลดช่วงของร้านค้าแต่ละร้านนะครับ ให้มันดูห่างขึ้นนะครับ เพื่อเป็นการปฏิบัติตามกฎนะครับ ตอนที่บูมๆเลยเนี่ยไม่มีเสาไฟนะครับแต่ว่าการระบาดระลอกแรกเนี่ยก็จะมีการตั้งเสาไฟเพื่อเหมือนแบบให้เป็นการเว้นระยะห่างนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็เหลือแต่เสาไฟจริงๆนะฮะเต็นท์ต่างๆที่เราเคยมองเห็นจากบนเอสพลานาดนะฮะมองลงมาก็จะมีแบบเป็นเต็นท์4444นะครับ ตอนนี้ก็ไม่มีเหลือแล้ว ที่เรามาตรงนี้นะครับซุ้มต่างๆเนี่ยก็รื้อถอนไปบางส่วนแล้วนะครับ บางส่วนก็ยังมีอยู่บ้างนะครับ แต่ว่าที่นี่ก็ไม่มีการขายมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ เป็นเดือนกว่าๆแล้วนะครับ ที่เขามีการประกาศตามนโยบายของรัฐบาลนะครับ มีการเคอร์ฟิวในช่วงกลางคืนก่อน3 ทุ่มนะครับ ตรงนี้ก็เลย เงียบสนิทเลย เป็นที่น่าหดหู่นะฮะสถานที่ที่เคยคึกคื้นที่เคยแบบ สร้างความสนุกให้กับหลายๆคนนะฮะตอนนี้ก็เงียบเหงาเหลือเกิน ก็ยังไม่ทราบข่าวนะครับว่าจะปิดตัวหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็ต้องรอทางเพจของตลาดนัดรถไฟรัชดาได้ประกาศนะครับ อย่างบริเวณตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นโครงสร้างที่น่าจะถาวรนะครับ ตอนนี้เนี่ยก็มีการปิดไปเลยนะฮะเจ้าของร้านต่างๆเนี่ยเขาก็น่าจะมาเอาของออกไปเป็นบางส่วนนะฮะไปเดี๋ยวเราไปดูโซนที่วัยรุ่นมาปาร์ตี้กันนะฮะบรรยากาศข้างในเดี๋ยวเราไปดูกัน นี่แหละครับ เมื่อก่อนที่เป็นแสงสี มีเสียงเพลงดังๆ มีคนมาสนุกนะฮะปาร์ตี้นะ ตอนนี้ก็เงียบไปหมดเลยนะครับแทบจะไม่มีคนเลยก็มีผู้ประกอบการบางคนนะครับ ที่ตอนนี้เนี่ยน่าจะมาเก็บอุปกรณ์หรือว่าของนะฮะในร้านของตัวเอง <sighs> ไปเดินดูกันต่อ ใหม่ก็มายืนตรงบริเวณที่เมื่อก่อนเนี่ยต้องมาต่อคิวกินเลยนะครับ กับเล้งแซ่บนะฮะเขาก็มีการขยายส่วนต่อไป อีกหลายๆโซนเลยนะครับ ก็ตรงนู้นนะฮะเราไม่ได้ไปถ่ายเนาะเพราะว่าตอนนี้มันมืดแล้วนะฮะแต่ว่าตรงบริเวณโซนแรกเลยเนี่ยที่เขามีการเปิดทำการนะฮะก็จะเป็นตรงนี้เลย ตอนนี้ก็เหลือแต่เต็นท์นะครับ ใครที่มาตรงบริเวณด้านหลังเนี่ยก็จะจำกันได้นะครับ ว่าจะมีล็อกทางเข้าเล็กๆตรงนี้นะฮะตอนนี้ก็ ปิดแล้ว หรือแม้กระทั่งที่เอสพลานาดเองนะฮะที่เป็นห้างเชื่อมไปยังตลาดรถไฟเนี่ยก็ตอนนี้ก็ได้ปิด กิจการไปบางส่วนด้วยนะครับก็จะเห็นมีแต่ไรเดอร์นะฮะมารับอาหารตรงบริเวณกลางโถงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน นี่เป็นภาพหนึ่งนะฮะที่สะท้อนให้เห็นนะครับว่าตอนนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงในประเทศของเรานะครับก็ นอกเหนือจากมีการระบาดของโรคที่มันเพิ่มจำนวน คนติดเชื้อเนี่ยมากขึ้นทุกวันเศรษฐกิจของเรานะฮะก็ยิ่ง ถดถอยลงไปเรื่อยๆนะฮะอย่างกับตลาดนัดรถไฟที่ใหม่ได้ไปเห็นภาพบรรยากาศนะฮะซึ่งเมื่อประมาณสัก 2-3 ปีที่แล้วนะครับที่ผ่านมาเนาะเราก็จะเห็นความคึกคื้นของที่นี่นะฮะแต่ว่า ตอนนี้เนี่ยเห็นสภาพแบบนี้แล้วก็รู้สึก หดหู่เหมือนกันนะครับก็ผู้ประกอบการหลายๆรายก็ได้รับผลกระทบด้วยนะครับยังไงก็ ร่วมฝ่าฟันแล้วก็เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันและกันนะครับเอาล่ะยังไงใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากติดตามกับ STYLEMAI Channel ด้วยวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะฮะครั้งหน้าจะพาไปทำอะไรอีกอย่าลืมติดตามกันวันนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ